Made in Thailand.
เอาละครับคุณผู้ชมชาว Made in Thailand ครับอโนตครับเนี่ยทำงานนะครับห้าวันติดเนี่ยมันก็เมื่อยมันก็ปวดตัวนะฮะมาหาที่นวดบ้างดีกว่าเออจะได้ผ่อนคลายเนาะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เจ้าของร้านของพวกเรานะครับแม่เมื่อกี้ผมแอบเห็นเป็นป้ายสปา
ค่ะสปาเด็กค่ะ
อ้าวไม่มีสปาผู้ใหญ่เหรอฮะ
โอ้ไม่มีค่ะ
อุ้ยตายแล้วอดนวดเลยนวดอดนวดเลยเนี่ยต้องให้เด็กนวดนะสิครับโอ้โหเอ้ยอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมผมน่ะล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมาดูสปาเด็กของจริงต่างหากล่ะและนี่ก็คือเจ้าของร้านของพวกเราแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ชื่อพาเวนค่ะ
เป็นภาษาไทยเรียกว่าประวันแล้วกันเนาะประวันนะครับโอเคพี่ประวันครับถามหน่อยว่าที่นี่เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงคิดจะมาเปิดสปาเด็กในเมืองไทยเป็นที่แรกเอ่อในเมืองไทยแบบนี้ครับ
ประวันค่ะ ตอนพาเวนท้องพาเวนเดินทางไปเมืองนอกแล้วก็เห็นสปาเด็กแล้วคิดว่าทำไมไม่มีที่เมืองไทยด้วย
ครับผม ครับ อ๋อหมายความว่าคือเดินทางไปที่ต่างประเทศแล้วก็เขามีสปาเด็กของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ เขามีสปาเด็กแล้วเขาทำบริการแบบนี้ที่โรงพยาบาลกันด้วยค่ะ
อ๋อมีอยู่ตามโรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อเวลาของพวกเราเห็นเนี่ยโดยปกติเราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีบริการเกี่ยวกับเรื่องของการทำคลอดนะครับการเอาเด็กเข้าตู้อบนะฮะการดูแลเด็กแค่นั้นเองแต่ไม่มีสปาเลย
ค่ะ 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 ค่ะเพราะการนวดเด็กแล้วก็ว่ายน้ำเด็กเป็นบำบัดอย่างหนึ่งสำหรับเด็กที่จะมีผลประโยชน์เยอะค่ะ
อืม ครับผมถ้าอย่างนั้นแล้ว ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศใช่ไหมฮะแบบนี้
ได้ค่ะ
มี certificate ทุกอย่าง
มีค่ะ
ทุกอย่างครบหมดเลย
ทุกอย่างครบหมดเลยค่ะ
โอ้โหความยากความง่ายเออในการทำสปาเด็กนะฮะมันต่างกับการทำสปาผู้ใหญ่ยังไงครับ
อ่าไม่ยากด้วยไม่ง่ายด้วยแค่ต้องเอาคนที่มีประสบการณ์มาทำค่ะแล้วก็ต้องเน้นความสะอาดของที่
ครับผม ครับผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมรบกวนพี่ประวันพาไปดูวิธีการนะฮะแล้วก็ขั้นตอนในการทำสปาของน้องๆกัน
ค่ะ
นะครับขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะ
ค่ะ
โอเคตามมาเลยครับเชิญเลยฮะ มองแวบแรกนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยก็คล้ายๆกับที่ให้บริการสปาแบบผู้ใหญ่เนี่ยแหละครับเพราะมีทั้งอ่างอาบน้ำขนาดเล็กสำหรับน้องๆที่จะมาลงอ่างอาบน้ำคนเดียวหรือว่าจะเป็นอ่างขนาดใหญ่สำหรับน้องๆที่มาใช้บริการและก็อาบได้นะครับพร้อมกัน สี่ถึงห้า คนเลยแต่ที่ผมสงสัยเนี่ยนะครับว่าน้ำที่เขานำมาใช้เนี่ยมันจะเหมาะกับผิวที่อ่อนโยนของน้องๆหรือเปล่า ปกติถ้าเราว่ายน้ำเนี่ยน้ำมันจะมีคลอรีนมันจะมีอะไรที่ทำแบบทำร้ายร่างกายเราอย่างเงี้ยส่วนน้ำของเด็ก
อันนี้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีอะไรเลยไม่มีคลอรีนไม่มีน้ำเกลือ
ครับผม อ่า
เป็นน้ำกรองร้อยเปอร์เซ็นต์ดื่มได้เลย
ดื่มได้เลยเหรอฮะ
ค่ะลองเลยค่ะ
เฮ้ย เวอร์ไปเปล่าจริงเหรอ
ลองเลยค่ะได้ค่ะ
จริงเหรอ มีแก้วไหมมีแก้วไหม
เอามือ
เอามือเนี่ยเหรอฮะอุ้ยตายละเดี๋ยวลองดูนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยเกรงใจอ่ะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ค่ะ
อย่างนี้นะฮะ ก็อร่อยดีนะ ขออีกทีได้ไหม เวลาที่น้องๆเดินเข้ามาจากหน้าร้านแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่น้องจะต้องเจอคืออะไรครับ
ค่ะน้องๆจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนเตียง
ตรงนู้นใช่ไหมครับเปลี่ยนตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนมาดูเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องๆจะเปลี่ยนเสื้อผ้าออกกำลังกาย
ครับ ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นจะพร้อมลงน้ำจะใส่ห่วงคอแล้วก็ลงน้ำ
ครับ อ๋อคือไฮไลท์คือการลงน้ำนั่นเองใช่ไหมครับ ในการดูแลน้องๆเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเขามีการ approve มาแล้วนะครับนั่นก็คือมีการผ่านการทดสอบการการทุกอย่างหมดแล้วนะครับสำหรับผู้ที่มาดูแลน้องๆซึ่งเขาต้องฝึกให้ชำนาญมากๆแล้วก็ตามหลักสูตรด้วย
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ใช่ไหมครับมีทั้งหมดกี่คนนะคนที่ดูแลในที่นี่
วันปกติวันธรรมดาจะมีสตาฟสี่คนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ยุ่งมากก็มีเจ็ดคนค่ะ
ครับผม โอ้แสดงว่าเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ มีการนวดใช่ไหมครับหลังจากนี้เรานวดเพื่ออะไรครับ
นวดเพื่อให้น้องสบายผ่อนคลายแล้วก็ผิวจะได้
ครับผม
ชุ่ม
ชุ่มชื้นนะฮะจะชุ่มชื้นสดใสเลยเอาล่ะเดี๋ยวพาน้องขึ้นไปแล้วครับอุ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย คือเราจะใช้น้ำมันนะครับน้ำมันออร์แกนิกนะครับใน
ค่ะสกัดจากธรรมชาติ
สกัดจากธรรมชาติล้วนๆในการนวดพวกนี้มันจะมีส่วนช่วยอะไรในตัวน้องครับ
จะช่วยผิวค่ะแล้วก็จะไม่ระคายผิว
ไม่ระคายผิวด้วยคือเอ่อเนื่องจากเด็กเนี่ยจะมีผิวที่ค่อนข้างบอบบางนะครับเลยต้องใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติไม่มีสารที่มันเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะฮะ คุณแม่มาบ่อยไหมครับที่นี่
ก็มาบ่อยค่ะมาอาทิตย์ละครั้งค่ะ
ทำไมถึงชอบมาที่นี่ฮะ
ก็น้องเขาจะมีพัฒนาการดีขึ้นมากเลยค่ะ
ครับผมอ๋อน้องกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
สามเดือน
สามเดือนเองเหรอฮะโอ้โห และก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าทางร้านเขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่เด็กแรกเกิดครับจนถึงเด็กอายุประมาณสองปีใครอายุเกินกว่านั้นเนี่ยทางร้านขออนุญาตงดให้บริการนะครับส่วนน้องๆหนูๆที่อายุเกือบสองปีนั้นเนี่ยมาที่นี่แล้วก็จะได้รับบริการทั้งสปานวดตัวและที่สำคัญครับที่นี่เขายังมีบริการเสริมความงามอีกด้วย
Made in Thailand.
จากการสังเกตของทีมงานครับก็ไม่เห็นจะมีนักเรียนฝาแฝดที่หน้าเหมือนกันตรงไหนเลยครับ อ้าวเอ๊ะแล้วใครเอากระจกมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยครับอืมเฮ้ยมันไม่ใช่กระจกนี่ครับนี่มันนักเรียนฝาแฝดนี่ครับโอ้โห อะไรจะเหมือนกันขนาดนี้ส่วนคนชักธงชาตินี่ก็แฝดครับโอ้ยปวดหัวตึ๊บๆเลยเนี่ยเห็นนะอืม นี่ก็นักเรียนฝาแฝดครับกำลังนำสวดมนต์ครับโอ้ยเอาเข้าไปสิครับโอ้โห อ้าวแล้วนี่ก็ฝาแฝดอีกคู่ครับโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้แล้วอย่างนี้คุณครูไม่ปวดหัวตายแล้วครับเนี่ยครับ